ไปดูชัดๆ ยักษ์ย้ายจีน โดนอะไรแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตชวดเข็มขัดเงา WBC (คลิป) ศึกกำปั้นโลกรุ่นยักษ์เดิมพันเคนเข็มขัดคมโลกเงาสภามวยโลก WBC ระหว่างจางจือเล่ยกำปั้นชาวจีนกับอากิตคาบาเยลนักชาวเยอรมนีที่สังเวียนริยาดซีซั่นซาอุดีอาระเบียเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เปิดเกมมาในยกแรกนักชกชาวจีนที่ตัวใหญ่กว่าเป็นฝ่ายเดินลุยเข้าใส่ปล่อยหมัดหนักๆเล่นงานทำเอาอากิตคาบาเยลต้องถอยวนหนีออกมาดักปล่อยหมัดอยู่วงนอกเกมดำเนินมาถึงยก 4 นักชาวเยอรมนีเริ่มคุมจังหวะเกมเอาไว้ได้ดักปล่อยหมัดตัดลำตัวได้จังๆหลายครั้งทำเอาจางจือเล่ยมีสะดุ้งเหมือนกัน อย่างไรก็ตามในช่วงยกที่ 5 อากิตคาบาเยลมาพลาดโดนหมัดฮุกซ้ายหงายท้องลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนลุกมาสู้ต่อได้ เข้าสู่ยก 6 เกมเปลี่ยนอีกครั้งอากิตคาบาเยลหันมาเล่นลำตัวต่อเนื่องทำเอาจางจือเล่ยถึงกับออกอาการจนกรรมการต้องเข้าห้ามแล้วนับ 8 แม้จะกัดฟันสู้ต่อแต่ก็มาโดนหมัดชุดอัดลำตัวอีกครั้งทรุดลงไปให้กรรมการนับถึง 10 ก็ไม่ลุกมาสู้ต่อทำให้อากิตคาบาเยลนักชาวเยอรมนีเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 6 คว้าแชมป์โลกเงาสภามวยโลก WBC รุ่นเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จพร้อมกันนี้ยังทำให้จางจือเล่ยกำปั้นชาวจีนเสียสถิติแพ้น็อกเป็นครั้งแรกในชีวิตกำปั้น